สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในชายดากแชลแนลนะครับ ก็นะครับช่วงนี้กำลังเป็นกระแสฮิตมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การขอบริจาคถุงมือหรือว่า มาอยู่มาดื้อๆเนี่ยในในเพจถุงมือต่างๆเนี่ยขออนุญาตถอดถอดแป๊บนึงโอ้ย อึดอัด นะครับ มีเยอะมากเลยนะน้องๆที่จะเข้ามาทักและเข้ามาบอกว่าพี่ครับ ผมไม่มีถุงมือใช้ครับ ขอสักคู่ได้ไหมครับ พี่ครับผมมีเงินน้อยครับนู่นนี่นั่นคือสารพัดสาเพที่น้องๆเข้ามาอ้างนะเยอะเยอะนะที่ผมจะเจอแบบเนี้ยหรือว่าหลายๆคนในเพจถุงมือที่จะเจอนะครับ วันนี้ผมเลยตัดความรำคาญนะครับตัดความรำคาญผมก็จะพูดไปว่า มันมีถุงมือถูกๆที่ราคาไม่ได้แพงไม่ได้เกินหลักสามร้อยบาทเนี่ยมีขายแล้วก็ สภาพดีด้วยนะครับ วันนี้เลยผมขออนุญาตแนะนำถุงมืออยู่รุ่นหนึ่งนะครับ มีขายใน Shopee Lazada นะฮะมีขาย นะครับก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าอ่านตามตรงเลย น่าจะอ่านคำว่า ไมก้า นะครับ M A I C C A ไมก้า ไมก้า เนี่ยผมลอง search search มั่วๆนะ ใช้คำว่า search search มั่วๆ มันขึ้น ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นมาเยอะมากเลยว่า เป็นแบรนด์ของอะไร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 อย่างเงี้ย บาง บางอันในที่ผม search เจอก็บอกมาจากจีน บางอันก็บอกจากมาจากมาเล นะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ได้นะ ผมไม่อยากฟันธงแต่เวลาใครถามผมก็มาเลไปแล้วกัน มันดู ดูแบบว่า ดูไม่นึง เออ มันดูน่าเชื่อถืออะแต่ถ้าบอกว่ามาจากจีนปุ๊บ ตอนนี้คนจะมองว่า สินค้าแม่งไม่ดีหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะมาจากจีนนะ ผมบอกเลยว่าไมก้าตัวเนี้ย อย่างนี้เลย นะครับ โฟมเนี่ย นะฮะ ผม ผมเองเนี่ยบอกตรงนะ ผมไม่ใช่เป็นคนสันทัดในเรื่อง เนื้อโฟมหรือว่าชื่อโฟม ผมเลยไม่กล้าพูดไปว่ามันคือโฟมอะไรนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าโฟมตัวเนี้ยมันมีความหนึบ มีความหนึบในระดับที่ว่า ถ้าคนที่เป็นผู้รักษาประตูมือใหม่เนี่ย แทบว่าน่าจะพอใจหรือแม้แต่กระทั่งพวกที่เป็นผู้รักษาประตูอาชีพหรือว่าคนที่เล่นประตูมาอยู่แล้วเนี่ย จะรู้สึกเลยว่ามันมี มีความหนึบ มันมีความหนึบนะ ผมบอกเลยมันมีความหนึบในตัว แล้วรู้สึกว่าถ้าตัวเนี้ยเวลามันโดนน้ำบางๆนะ ผมว่ามันหนึบนะ อ่ะ ไมก้าตัวนี้หนึบนะครับ หนึบมากเลยแล้วแบบ ด้วยราคาเนี่ย อ่า ใน ใน ในไลฟ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าในไลฟ์สิ ใน Shopee แล้วก็ใน Lazada นะครับ หรือว่าใน Shishendo ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ไม่เกิน สี่ร้อย เนี่ย ตัวเนี้ย ราคาตัวเนี้ยไม่เกิน สี่ร้อย ไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ ก็คือผมเชื่อว่า น้องๆ น่าจะพอหาซื้อได้ น่าจะซื้อได้ และอีกอย่างคือข้อดีของเขาเนี่ย มันมีการเรียกเก็บปลายทางด้วย มัน มันทำให้น้องๆ เนี่ย มีการเตรียมตัวนะครับ มีการเตรียมตัวในการเตรียมเงิน สะสมเงินได้ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าในการสั่งของกลุ่มพวกนี้ ความเสี่ยงที่จะได้เจอคือ หนึ่ง สินค้าไม่ตรงสเปค อย่างเช่นสั่งเบอร์แปดอาจจะได้เบอร์เก้า สั่งเบอร์เก้าอาจจะไปโดนเบอร์สิบ หรืออย่างแย่ๆเลยสั่งเบอร์เก้าไปโดนเบอร์เจ็ด คือชิบหายแน่ใส่ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับขออนุญาตเลยที่ผมจะมาไลฟ์สดเนี่ย คือนะครับ ผมมีไมก้าตัวเนี้ยผมสั่งมาเยอะมากเลยประมาณเกือบยี่สิบกว่าคู่ ที่ผมสั่งเข้ามานะ ถามว่าทำไมต้องสั่งเข้ามาเยอะนะครับ หนึ่งเลยผมมาขายในร้านของผมอยู่แล้วนะครับ มาขายในร้านผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะขายในไลฟ์สดด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าซื้อกับผมแล้วเนี่ย แน่นอนคือคุณได้สินค้าแน่นอน คุณได้สินค้าที่ตรงปกแน่นอน สีจะมีอยู่สามสีด้วยกันนะครับ พอดีวันนี้ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่เนี่ย ผมไม่ได้เตรียมถุงมือวางไว้เนาะ มันก็จะมีสีเขียว สีส้มตัวนี้แล้วก็จะเป็นสีฟ้า ถ้าถามว่าเรื่องความสวยงามผมมองว่าตัวนี้คือสวยและโดดเลย สีนี่โดดเด่น ยิ่งถ้าแบบใส่ไกลๆนะ มองไกลๆใส่เล่นไกลๆนะ ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นถุงมือที่แจ่มมาก แต่มันจะลักษณะมันจะมีความคล้ายคลึงกับถุงมืออยู่ตัวหนึ่งที่เป็นของต่างประเทศ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อแบรนด์อะไร คือเขาก็จะทำมาโทนเนี้ย โทนสีนี้เลย อันนี้ผมก็มองว่าจะใครจะว่าลอกเลียนแบบอะไรกันก็แล้วแต่ความคิดนะ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่ามันก็คือการที่ลวดลายเหมือนอะไรเงี้ย ไม่ถึงกับว่าก๊อปปี้แต่เป็นเพียงแค่ว่าลวดลายเหมือนกัน ก็ว่ากันไปบาๆไปเนาะ อย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะครับ เราเป็นผู้ใช้ก็อย่าไปยึดติดอะไรกับมันมากเท่าไหร่นะครับ ในเมื่อนะครับผมสั่งมาเยอะแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สนใจอยากจะสั่งซื้อ ก็ทักนะครับ ทักเฟซ